สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง มาพบกับผมนะปริ๊นซ์สุคมสรร ในรายการฟังธรรมะออนไลน์ จากสถานี YouTube แห่งนี้นะครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรบกวน กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ที่รูปสัญลักษณ์กระดิ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าบรรยายนะครับ ในบทที่สอง จากตอนที่แล้วนะฮะบทที่สองตอนที่หนึ่ง วันนี้ก็จะมาเริ่ม บทที่สองตอนที่สอง เริ่มต้นเลยนะครับ ภาพสัญญาเก่าเป็นสิ่งที่ติดตามตัวมาแต่เกิด หรือทางธรรมเรียกว่าของเก่า สิ่งใดก็ตาม ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต ย่อมมีโอกาสเกิดซ้ำขึ้นอีกแน่นอน และย่อมมีโอกาสแสดงให้เรารู้สึกว่า เคยได้เห็นมาก่อน หรือเคยเกิดขึ้นมาแล้ว แต่จำไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ ต่อเมื่อเกิดขึ้นจริงๆ เป็นภาพที่ฉายซ้ำๆ ผู้ที่มีของเก่า มีข้อสังเกตเช่น จะเป็นผู้ที่ชอบศึกษาสนใจเรื่องลึกลับ มีสัมผัสพิเศษ รู้เรื่องบางเรื่องที่ไม่เคยเรียน แต่รู้ได้เองและมีความผูกพันกับสถานที่บางอย่าง อย่างไม่รู้สาเหตุ เห็นบางสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น สัมผัสเรื่องลึกลับได้ก่อนคนอื่นเป็นต้น มาทางความฝันให้เห็นภาพที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ความฝันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ก็จริงอยู่ แต่ความฝันเป็นลางที่บอกเหตุได้เป็นอย่างดี และความฝันก็เป็นช่องทางที่จะบอกให้รู้ความเป็นมาของเรื่องบางอย่างบางเรื่องอีกด้วย บางคนชาติก่อนเคยชำนาญเชี่ยวชาญ เกี่ยวกับตัวเลข สามารถคำนวณตัวเลขได้คล่องแคล่วรวดเร็ว เมื่อมีโอกาสเกิดมาชาตินี้ จึงทำให้มีความสามารถทางด้านคำนวณตั้งแต่วัยเด็ก โดยไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลข บางทีเป็นเด็ก แต่คิดได้เก่งมากกว่าผู้ใหญ่เสียอีก แบบนี้เรียกว่ามีของเก่าอยู่ด้วย และมีสัญญา ติดตามมาจากอดีตชาติ เมื่อได้ปฏิบัติธรรมของเก่าที่ติดตามมาจากอดีตชาติ จะผุดขึ้นมาทำให้การปฏิบัติเจริญรุดหน้าได้อย่างรวดเร็ว แต่อย่างไรก็ตามต้องวางอารมณ์ยึดอุเบกขาให้มั่น ไม่ยึดติดใดๆ มีความเพียร มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติ เมื่อนั้นของเก่าที่เคยสั่งสมมา แต่อดีตชาติจะรวมกันเข้ามามากขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม อยู่ที่กำลังบุญของ ผู้นั้นด้วย ผู้ที่มีของเก่าแม้จะฝึกเพียงเล็กน้อยก็สำเร็จได้มากกว่าผู้ที่ฝึกมามาก และที่สำคัญจะมีความเพียรในการปฏิบัติมาก และมีความเข้าใจเรื่องที่ปฏิบัติได้ง่ายกว่าคนอื่นๆ ผู้ที่มีของเก่าเมื่อได้ปฏิบัติธรรมตามแต่จริตของตน สิ่งที่ได้จากการปฏิบัติ ไม่เหมือนกันทุกคน อยู่ที่บุญกรรมของเขา แต่สิ่งสำคัญพระอาจารย์ท่านกล่าวว่า สิ่งที่ได้นั้นมิให้ยึดติด ให้รู้แล้วปล่อยวางเสีย ถือว่าเป็นผลพลอยได้ การฝึกปฏิบัติไม่มีรูปแบบตายตัว ให้ฝึกในแนวที่ตนถนัด ไม่มีแนวไหนที่สุด ที่ดีที่สุดหรือถูกต้องที่สุด เมื่อถึงเวลาหนึ่งของเก่าก็จะตามมาเอง ผู้ที่มีของเก่าเช่น ในอดีตชาติ มีความชำนาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เมื่อเกิดใหม่ในชาตินี้ จึงเรียนรู้ ที่ตนถนัดได้อย่างรวดเร็ว เช่น มีบางคนที่สามารถ ประดิษฐ์คิดค้นเครื่องมือบางอย่างได้ทั้งที่ ไม่ได้มีความรู้เรื่องนั้นนั้น ไม่ได้เป็นช่างมาก่อน หรือไม่ได้เรียนเฉพาะทางด้านนี้มาเลย และที่สำคัญการศึกษาก็ไม่สูงอีกด้วย ที่เป็นเช่นนี้เพราะเขาเป็นผู้ที่มีของเก่า ที่เป็นความรู้ความชำนาญเฉพาะทางติดตาม ข้ามภพข้ามชาติมา โดยที่ตัวเองก็ยังไม่รู้จนต่อมาเมื่อมีโอกาสได้ฝึกฝนเพียงนิดหน่อย และสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองอย่างไม่น่าเชื่อ คิดค้นด้วยความสามารถตนทั้งสิ้น ทางโลกถือว่าเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก หรือเป็นบุคคลที่มีสมองเป็นอัจฉริยะ การระลึกชาติคือคนที่มีสัญญาเดิมที่ติดตามตัวมาแต่กำเนิด เป็นมูลเหตุให้ระลึกได้ หรือเมื่อชาติก่อนได้อธิษฐานไว้ ให้ได้เกิดและก็จำข้อมูลเดิมได้ ด้วยดวงจิตที่ยังมีกิเลสไม่สามารถละโลภโกรธหลง และได้ผูกตัวเองไว้อย่างหนักแน่น ถือว่าเป็นวิบากกรรมที่จะต้องเวียนว่ายในวัฏจักรสงสารอย่างไม่จบสิ้น เมื่อมาเกิดใหม่จึงได้นำเอาของเก่าติดตามมาด้วย บางคน พกเอาบุญเก่าติดตามตัวมา แต่เป็นของเก่าประเภท อริยทรัพย์ทางธรรม ถึงแม้ เกิดมาในตระกูลที่ฐานะยากจนต่ำต้อย ไร้ทรัพย์สินทางโลก แต่บุคคลนั้นกลับไม่เดือดร้อนและได้บำเพ็ญเพียรทางธรรม จนกระทั่งบรรลุมรรคผลสูงสุด ดังมีปรากฏให้เห็นอยู่มากมายหลายท่าน เช่น พระอริยสงฆ์เจ้า ที่มีทุนเดิมจากการบำเพ็ญบารมีมาแต่ภพในอดีต การต่อมาในภพปัจจุบัน เมื่อถือกำเนิดมาจึงได้นำเอาของเก่าอริยทรัพย์ทางธรรมติดตามตัวมามาก ประกอบก็มี ปัญญาทางธรรมที่แตกฉาน ต่อมาเมื่อได้เจริญในธรรมก็สามารถสำเร็จมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันของท่าน บางคนมีของเก่าที่เป็นประเภทข้าทาสบริวาร หรือคู่บุญคู่บารมี เป็นผู้เคยทำบุญสั่งสมร่วมกันมา จึงติดตามกันมาแต่อดีตชาติ เมื่อมาชาติปัจจุบันจึงทำอะไรก็มักจะสำเร็จได้โดยง่าย เพราะมีบริวารเก่าตามช่วยเหลือ ดังจะเห็นได้จากคนบางคนที่มักจะมีเหตุที่เหมือนปาฏิหาริย์อันเหลือเชื่อ มาช่วยชีวิตยามคับขันเสมอ หรือบางคนอาจเจริญก้าวหน้าทางอาชีพการงานอย่างไม่น่าเป็นไปได้ ดูเสมือนมีพลังลึกลับแอบแฝงคอยช่วยเหลือเขาอยู่อย่างลับๆ เหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะอาจเป็นด้วย บริวารเก่าที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาแต่ชาติก่อน เช่นพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงในอดีตชาติ และพวกเขาอาจเคยมีคำสัญญาต่อกันว่าต้องมาชดใช้กรรมกันในปัจจุบันชาตินี้ ซึ่งในคำสัญญานี้ก็จะมีทั้งทางดีและทางร้าย หากเป็นทางดีก็จะมีผลในด้านดีเช่น ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ให้มีความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า แต่หากว่าเป็นทางร้าย หรือสิ่งที่เรามักเรียกกันว่าเจ้ากรรมนายเวร เมื่อส่งผลในทางร้าย ก็จะทำให้ชีวิต พบเรื่องล้มเหลวขมขื่น และมีแต่ความทุกข์ระทม เพราะเจ้ากรรมนายเวรไม่ยอมอภัย และยังแอบแฝงอย่างลับๆ คอยซุ่มโจมตีเข้าลุกรานชีวิตเหมือนเป็นมารผจญ ที่คอยขัดขวางความเจริญก้าวหน้าในทางโลกและทางธรรมอยู่ตลอดเวลา ซึ่งของเก่าในทางดีหรือทางร้ายก็มีหน้าที่แตกต่างกันไป แล้วแต่ใครจะรับของเก่าในด้านใด บริวารเก่าจากชาติก่อนที่มาพร้อมกับคำสัญญาข้ามภพข้ามชาติอาจมี ทั้งเป็นมนุษย์หรือสัตว์ เนื่องจากในอดีตชาติที่เคยสร้างบุญร่วมกันมา เมื่อเกิดในชาตินี้จึงต้องมาเป็นบริวารเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน บริวารเก่าบางครั้ง อาจเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านของเราเองก็เป็นได้ และเขาอาจเป็นบริวารที่เคยเกิดเป็นมนุษย์มาก่อน ด้วยความผูกพันที่ตัดกันไม่ขาดด้วยความรักและผูกพัน กลายเป็นเงื่อนปมคลายไม่ออกและกลายเป็นสัญญาที่ติดตามกันมาข้ามภพข้ามชาติ ให้ได้มาเจอกันและใช้กรรมร่วมกันในชาตินี้ แต่ปรากฏว่าพอมาเกิดในชาติปัจจุบัน บริวารเก่า ผู้นั้น ผู้มีบุญบารมี มีไม่เพียงพอที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ จึงต้องมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานในภพภูมิที่ต่ำกว่า แต่ก็ยังโชคดีที่มีโอกาสได้เป็นสัตว์เลี้ยงบริวารในบ้านของเรา และเมื่อเป็นเช่นนี้จึงส่งผลให้ ทำให้สัตว์ตัวนั้นมีความเฉลียวฉลาดเสมือนมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง แถมยังมีความซื่อสัตย์ และรักเจ้านายมากอีกด้วย สัตว์เลี้ยงเหล่านั้น เช่นสุนัขแมวนกเป็นต้น คือสัตว์เลี้ยงใกล้ตัวที่อาจสอนให้เขาเรียนรู้เรื่องต่างๆ เหมือนสอนเด็กๆ และเมื่อสอนเขา เขามักจะสอนง่าย และบางตัวก็อาจจะฉลาดมากเกินกว่าสัตว์พวกเดียวกัน อย่างไม่น่าเชื่อ เพราะเขาอาจมีอดีตชาติ เป็นบริวารของเราก็เป็นได้ ฉะนั้น จึงควรมีเมตตาต่อพวกเขา เพราะมีกรรมที่ผูกพันร่วมกันมาจากชาติก่อนนั่นเอง ของเก่า ติดตามมาแต่ชาติก่อน ซึ่งเรื่องนี้จะมีเพียงตัวเองเท่านั้นที่รู้ และเป็นเรื่องปัจจัตตัง รู้ได้เฉพาะตน ว่ากันว่าหากรู้ว่าตนเองมีของเก่าอยู่หรือไม่ ให้ลองคิดดูว่าสนใจในเรื่องต่างๆเหล่านี้หรือไม่ เช่นสนใจเรื่องเกี่ยวกับการเจริญสมาธิปฏิบัติธรรม สนใจเรื่องอภิญญาและอยากปฏิบัติอย่างจริงจัง มักรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า เช่นรู้ก่อนว่าจะเกิดอะไรบางอย่าง ข้อนี้คล้ายมีสัมผัสที่หก มักจะฝันถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ล่วงหน้าเสมอ ผู้ที่มีของเก่าที่ติดตามมามักจะมีคนทักว่าเป็นคนมีองค์หรือมีเทพอยู่เสมอ แต่ที่จริงอาจไม่ได้เป็นอย่างที่เขาทักก็ได้ แต่เป็นของเก่า ที่ติดตามมาแต่ก่อน อดีตชาตินั่นเอง จบบทที่สองนะครับ สัญญาจากอดีตชาติ ในตอนที่สองนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ รบกวนท่านผู้ชมผู้ฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดสัญญา สัญลักษณ์รูปกระดิ่งนะฮะ ติดตามเรานะครับในช่อง YouTube แห่งนี้ ขอความสวัสดีมีชัยแก่ทุกท่าน ให้ท่านเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้มีปัญญาหลักแหลมเฉียบคม ตลอดเวลาทั้งวัน สวัสดีครับ